ทำเอาแฟนคลับถึงกับต้องซูมกันรัวๆเมื่อนางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชาปรากฏตัวในงานเปิดตัวภาพยนตร์ Thunderbolts ด้วยลุคสุดเท่ในชุดหนังสีดำเผยผิวขาวเนียนบริเวณเอวพร้อมความสดใสที่สะกดทุกสายตาแต่ที่เป็นประเด็นร้อนและถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์กลับเป็นรอยสักรูปดาวเล็กๆที่โผล่มาให้เห็นบริเวณเอวของเธอ รอยสักดังกล่าวไม่เพียงแต่สวยและน่ารักเท่านั้นแต่ตำแหน่งยังแอบคล้ายกับรอยสักของโตโน่ภาคินอดีตคนรักจนทำเอาหลายคนตั้งคำถามว่ารอยสักนี้มีความหมายแฝงหรือไม่หรือเป็นเพียงแค่การเพ้นลายเพื่อเสริมลุคให้เข้ากับธีมของงานกันแน่ถึงแม้จะยังไม่มีคำตอบชัดเจนจากเจ้าตัวแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพนี้ทำให้ชื่อของณิชาติดเทรนด์อย่างรวดเร็ว และในงานเดียวกันณิชายังเปิดใจแบบชัดเจนถึงสถานะหัวใจของเธอว่าตอนนี้โสดเพราะมูฟออนเต็มที่ขอไม่พูดถึงเรื่องราวในอดีตอีกต่อไปเธอเลือกจะโฟกัสที่ตัวเองและชีวิตที่กำลังมีความสุขในทุกวันซึ่งความมั่นใจที่ฉายออกมาจากลุควันนี้ก็สะท้อนความเปลี่ยนแปลงภายในใจของณิชาได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอยสักลุคใหม่หรือความโสดที่เฟรชชี่สุดๆของณิชาล้วนทำให้เธอกลายเป็นที่จับตามองของแฟนๆและสื่อในทันทีใครที่อยากเห็นลุคนี้แบบเต็มๆและตามติดความเคลื่อนไหวของสาวคนนี้อย่าลืมติดตามอินสตาแกรมของเธอไว้ให้ดีเพราะช่วงนี้ของเธอปังไม่หยุดจริงๆ